คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่อยู่ในบ้านของแอดก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวนะครับได้อยู่ที่เก้ามันกลับหัวนะครับเข้าตัวรองนะครับก็คือ ห้าสามสามห้า ตัวเจาะ แล้วก็เลขรับสายด่วนนะครับใครที่อยู่ในบ้าน ได้มาห้ากับสามเต็มเบ้ลเลยนะครับทั้งคู่นะครับได้มาประมาณทุ่มนะครับเลขรับสายด่วน เข้าทั้งเลขรับสายด่วนแล้วก็ห้าสามนะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับถึงจะได้เห็นนะครับห้าสามเพราะว่าแอดเจาะไปไม่เยอะนะครับแอด หน้าห้องเจาะแค่สามคู่นะครับใครที่อยู่ในบ้านจะได้ อ่า ห้าสามนะครับเจาะห้าคู่นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตร นะครับตารางวันมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยจะตรงอกตรงใจนะครับ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรตารางวันมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ นะครับเม็ดเดียวเน้นๆจากทางช่องแอดคิม นำโชคพารวยงวดที่แล้วเข้าพระรองนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในเดือน ธันวาคมเดินทางมาถึงครั้งแรกนะครับครั้งที่หนึ่งไม่ออกนะครับครั้งที่หนึ่งตรงกับวันวันที่สองตรงกับวันชาติของลาวนะครับไม่ออกผลนะครับ หมอออกวันที่สี่นะครับประเดิมเลยนะครับก็ไม่ทำพี่น้องผิดหวังนะครับงวดแรกนะครับข้อสอบออกที่แปด สี่ หก สาม ห้า สาม บางที่เอาแปดสี่นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็สี่หกนะครับบางที่ก็หกสาม นะครับสำหรับสามห้าสามบนด้วยกัน วันนี้นะครับผมห้าสามสามห้าตัวเจาะนะครับใครที่อยู่ในบ้านของแอดนะครับถึงจะได้นะครับ แอดให้เด่นอยู่ที่ห้านะครับผมแล้วก็เก้านะครับคัดให้ห้ากับเก้า ประจำวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับ เจาะให้ห้าคู่นะครับอยู่ในบ้านนะครับได้สาม ห้า ห้า สามตัวเจาะนะครับเป็นเลขผสมนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับถึงจะเห็นห้าสามหน้าช่องไม่ได้เห็นนะครับรับสายด่วนก็เหมือนกันนะครับรับสายด่วนก็ส่งเข้าบ้านนะครับรับสายด่วนได้มาห้ากับสามเกียบแตกสามตัวนะครับหก ห้า สามนะครับมันมาสาม ห้า สาม ห้ากับสามก็ถือว่าเด้งๆแล้วแหละเนาะก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีอันนี้คือรับสายด่วนจากทีมงานนะครับ โอเคนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับที่อยู่ในบ้านของแอดนะครับ สำหรับนะครับก็พี่น้องเข้ามาจากคอมเมนต์สูตรเม็ดเดียวนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มีสามสูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นนะครับใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นจะเป็นเลขกลางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารก็คำนวณให้วันอังคารนะครับสำหรับล่าสุดนะครับสามตัวเด่นนะครับแอดให้เด่นอยู่ที่ห้า เก้า แปด นะครับมาสองตัวนะครับก็คือมาเลขห้ากับเลขแปดก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับเลขเก้าไม่มานะครับเม็ดเดียวมันกลับหัว มาพระรองนะครับพระรองเข้าแปดสี่ นะครับใครที่จับชุดวินบางท่านได้แปดสี่บนนะครับสำหรับใครอยู่ในบ้านแอดจะใช้เลขผสมให้นะครับก็คือห้าสามตัวเจาะอย่างที่แอดแจ้งให้เห็นเนาะจะมีเจาะให้ด้วยห้าสามก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับก็จะมีเลขหกนะครับเลขสามเลขห้าเลขสี่เลขหนึ่งนะครับแปดกับศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับจับคู่จับวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง ใช้สูตรมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขสามนะครับเลขสี่ เลขสี่เลขหกนะครับเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับพี่น้องที่จะจับคู่จับวินนะครับ สำหรับนะครับใครจะอยากจะบ้านนะครับผมเนาะเข้าบ้านก็เก้าสามตัว แปดสามตัว เค ไอ เอ็ม แล้วก็ วาย นะครับบ้านของแอดเนาะ อ่าใครสนใจเข้าบ้านนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆสายวิ่งสายรูดนะครับเน้น เน้นรูดนะครับอยู่ที่แปด อ่าสำหรับแปดนะครับแอดเจาะไม่เยอะนะครับเน้น เน้นปะเน้นแปดนะครับสายเจาะเนาะ เน้นรูดเลยนะครับอ่า ก็จะมีศูนย์ แปด แปดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ แปดสามสามแปด แปดหกหกแปด นะครับ จะเจาะให้ประมาณสามคู่นะครับ เจาะไปกว่านี้เดี๋ยวพี่น้องบ่นว่ามันเยอะนะครับ บางท่านก็บอกว่าเยอะเอาสามคู่พอ สามคู่อย่างที่แอดแจ้งนะครับ โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับ ถ้าห้าคู่หรือว่าหกคู่ โอกาสพลาดจะน้อยหรือว่ารูดเลยนะครับ ถ้ากลัวพลาดนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับเด่นแปด ถ้ากลัวพลาดก็จะเป็น ศูนย์ แปด แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด ก็ได้นะครับ สำหรับแปดนะครับก็ระวัง แปด สาม แล้วก็ แปด หก นะครับ กลับหัวด้วยนะครับ ผมพี่น้องใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับ แอดกลับให้ แปด เก้า นะครับ เพราะว่ามันชอบกลับหัวนะครับ เลขหกนะครับ ใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือเม็ดเดียวสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบแปดนะครับ จะรองให้นะครับ บางทีก็มาตัวรองนะครับ จะรองให้อยู่ที่หก มี ศูนย์ หก นะครับ หก สาม หก สี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นหกนะครับ หรือพี่น้องจะกลับก็แล้วแต่เนาะอาจจะกลับเป็นอ่า ศูนย์ เก้า นะครับ หรือว่าเป็น เก้า สาม หรือว่าเป็น เก้า สี่ นะครับ ก็ได้เนาะใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ความชอบเพราะว่าหกกับเก้ามาเนี่ยไอ้คิมทลิงเลยนะครับ <laughs> มันชอบกลับหัวนะครับ หรือจะเป็น ศูนย์ หก หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด ก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบแปดกับหกแอดคิมจะรองให้นะครับ อยู่ที่สามนะครับผมก็จะมี ศูนย์ สาม บางทีก็มาสามตัวเลยนะครับ บางทีก็มาสองตัวนะครับสำหรับพระรองนะครับ บางทีก็มาหนึ่งตัวสำหรับหลุดเลยยัง นะครับ ก็จะเป็น เจ็ด สาม ประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรา ถ้าชอบสามก็จะเป็น ศูนย์ สาม สาม สี่ สาม หก สาม แปด ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ ไม่งงเนาะนะครับ บางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมเม็ดเดียวตั้งเก้าคู่ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆอยู่ที่แปดเอาไปเลย จะเอาไปต้มยำทำแกงยังไงก็แล้วแต่นะครับ จู่โจมแปดเม็ดเดียวนะครับ ถ้าพี่น้องกลัวพลาดเหมือนเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมเก้าของเรา มันมาพระรองนะ ถ้ากลัวพลาดนะครับ อ่า ก็จะลองให้เนาะ อันนี้คือแปดใครที่ชอบวัดใจ แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดอะไรก็ไม่ต้องเอาแปดไปตัวเดียว ถ้าแปดตัวเดียวมันยังเยอะอยู่ก็ถากๆเอาหน่อยๆหนึ่ง มันจะได้ไม่เยอะ <laughs> เอาประมาณนั้นเนาะนะครับ อันนี้คือลองสำหรับพี่น้องก็ลองให้หน่อยแอด กลัวพลาด อ่า กลัวเม็ดเดียวเสียวแวบๆบางทีเม็ดเดียวมันเข้าป่ามาตัวรองนะครับ ก็ลองไว้ให้พี่น้องที่ชื่นชอบลองนะครับ ใครชื่อเม็ดเดียวก็คือแปดเนาะ อ่ะ โอเคไปกันต่อสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้จับวินในตารางได้เลยนะครับ ก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัว สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวจะใช้เลขผสมนะครับ ก็คือ หนึ่ง เจ็ด แปด หก นะครับ เลขที่คัดออกไปนะครับ ในตารางเนาะผสมไป สี่ หก สี่ สาม นะครับ หก สี่ สาม เจ็ด นะครับสำหรับหกตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่แปด สาม สี่ หก สาม แปดนะครับอันนี้คือหกตัวนะครับจดไว้แคปไว้สำหรับเบิ้ลก็จะมีแปด แปด สาม สาม หก หก หกกับเก้าตัวเดียวกันแอดกลับให้เลยสำหรับสายเบิ้ลประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรแนวทางจากทางช่องแอดคิมนำโชคพลก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วก็เข้าห้า สาม สาม ห้าตัวรองนะครับตัวเจาะด้วยชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบนะครับ เลขวิ่งนะครับชอบแบบวิ่งล่างไปเลยนะครับหรือว่าวิ่งบนอย่างเดียวคอมเมนต์มาบอกท้ายคลิปแอดจะไปคิดหาค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ